อร่อยค่ะ เป็นสตรอเบอรี่แบบหวานอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ
เต็มปาก กระจายถึงตาหู
ไม่อยากจะบอกนะคะว่าพี่วิกซุกอะไรไว้ในกระเป๋านะคะ
ช่างมันเถอะครับ
นิสัยไม่ดีอ่ะรู้สึกว่าตัวเองนิสัยไม่
งั้น อันละ10ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้นะคะ พี่วิกอยู่ที่ดาราเทวีนะคะ เพราะว่าสัญญากับน้องเอาไว้นะคะ น้องแฟนคลับเนี่ยนะคะ ว่าจะมาทานมาการองที่อร่อยมากๆเลย ซึ่งนี่ก็เป็นร้านที่เลื่องชื่อ
ข้างๆเนี่ยครับมาการอง
มากๆเลย ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะกัดเลยนะคะ อันนี้เป็นมาการองไซส์บิ๊กบึ้มนะคะ
อันนี้คือที่เป็นร้านกาแฟร้านขนมที่ขึ้นชื่อเรื่องมาการองมากๆในเชียงใหม่นะครับ
มากในเชียงไม่ใช่เฉพาะในเชียงใหม่นะคะ แต่ว่ามีสาขาที่กรุงเทพด้วยประมาณ10สาขาเนาะที่พี่วิกสืบดูใช่ค่ะ
โอ้โห
แปลว่า ดังมากเลย อันนี้คือดังดังในระดับประเทศเลยไม่ใช่แค่เชียงใหม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
วันนี้เป็นมาการองสุดหรู เราก็เข้ามาในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้น้าโอถ่ายตอนที่สั่ง
ถ่ายบรรยากาศในร้านนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะถ่ายบรรยากาศในร้านนิดหน่อยนะคะ
ตอนที่เลือก
ตอนที่เลือกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยมันดูฮารุฮารามากเลยนะคะน้องๆแอบเขินว่าพนักงานน่ารักมากใจดีมากแบบบริการแล้วยิ้มแบบอันนี้ไหมคะอะไรเงี้ยสุภาพเรียบร้อยน่ารักสุดๆเลยนะเหมือนอยู่ที่ไหนนะคะน้าโอ
<laughs> เหมือนอยู่บ้านคุณหลวงอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบ คนมาบริการแบบ
ใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยเนาะเออ
เออ เลิศไม่รู้จะเลิศยังไงอ่ะนอบน้อมอ่อนโยนเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟชาเอาผ้าพันแขนโอ้โห
ใช่
นุ่มนวลอ่อนโยน
นี่นะคะ background แล้วก็จะเหมือนแบบอย่างที่น้าโอบอกนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆบ้านคุณหลวงจริงๆนะคะ นี่นะคะ มาการอง Factory นะคะ
น้าโอเคยกินมาการองนะ
อ่าฮะ
วิธีกินก็คือหยิบจากถุงมาแล้วก็ใส่ปาก
อ๋อ
แต่เขาเสิร์ฟด้วย ส้อมและมีด
ใช่ค่ะน้าโอบอกว่าหยิบใส่ถุงแล้วใส่ปากนะคะ แต่นี่ส้อมและมีดนะคะ และนี่คือหน้าตาที่เราสั่งมานะคะ
อันนี้จะอยู่ราคา29 25 ถึง 49 บาท
อ่าฮะ
นะครับ กุหลาบ
ชากุหลาบ เราลองชิมชาหน่อยค่ะ
ตอนไปเยี่ยมคุณยายที่ฝรั่งเศสก็กินอย่างนี้
ไม่ได้อยู่สวีเดนสวิตอะไรสักอย่างแล้วหรอคะ
อยู่กกไม้แดง
เป็นยังไงบ้างคะชาโน
หอมมากแล้วก็ ร้อนพอดีพอดีครับหอมจะได้กลิ่นหอม ชัดเจนมาก ผู้ดีมาก
กินปุ๊บเป็นผู้ดีปั๊บเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนแรกเป็นผู้เลวอยู่
ตอนแรกปกติถ้าพูดถึงชาก็จะเป็นชาเย็นป้าน้อยนะปากซอย ถุงละ20
มาถึงเวลานะคะ ที่เราจะต้องลองชิมกันแล้วนะคะ พี่วิกจะลองชิมสีดำก่อนนะคะ
ใช่เหรอครับใช่วิธีทานที่ถูกต้องเหรอครับ
อันนี้เป็น black chocolate black อะไรสักอย่างค่ะ เป็น black อะค่ะ
อ๋อ
ปกติเคยเห็นมาการองสีดำไหมไม่ค่อยเนาะ
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยปกติสีมาการองก็คือสีหวานไง
อ่า
เพราะชุดพี่วิกจะเป็นสีมาการองหมดเลย
มันลูกใหญ่นะน้อง ปกติมาการองจะไม่ลูกไซส์นี้อะค่ะ อันนี้จะใหญ่อยู่นะ อันนี้ลูกละ49 บาท อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมากด้วย พูดจริงเลย ช็อกโกแลตหวานกำลังดีอ่ะ
ดำหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะดำหมดเลยไส้ก็ดำ เป็นไงคะน้าโอ
อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยจริงๆด้วย อร่อยเลย
ไม่รู้จะบอกว่าไงอ่ะ เหมือน มีความรู้สึกถึงผงถ่านนี่แหละแต่ช็อกโกแลตมีสกุลมาก
อืม ช็อกโกแลตแบบไม่หวานมาก แล้วก็รู้สึกว่าช็อกโกแลตเต็มๆอะช็อกโกแลตอะ
รู้สึกแบบคือเขาเรียกแป้งข้างนอกป่ะมันหายไปเลยมันกรอบมันกรุบมัน
อา ใช่ อร่อย
ละลายหายไปอ่ะ
อร่อยอะ อันแรกผ่านไปแล้วนะคะ ก็มาดูอันที่สองนะคะ อันที่สองก็จะเขียวๆนะคะ อันนี้พี่วิกจำไม่ได้ว่ารสอะไรนะคะ
เหมือนยูสุป่ะครับ
อ๋อใช่ๆทำไมน้าโอจำได้อะ
จำได้อันเดียวครับ ที่พี่ถามพนักงานว่าอันนี้อะไรยูสุยูสุนี้ก็ราคาเดียวกันกับสีดำ
ใช่ค่ะ รสส้มที่ไม่เป็นสีส้ม ให้ดูไส้ข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ ไส้ข้างในจะเป็นสีน้ำตาลๆนะคะ ข้างนอกจะเป็นสีเขียว ลองชิมเลย อืม หอมส้มมาก หอมส้ม หอมส้ม หอมส้มยิ่งกว่ากินส้มเข้าไปอีกอะ น้องอร่อยมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ
กัดเลยครับ รสอะไรครับ
สตรอเบอรี่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ เป็นสตรอเบอรี่แบบหวานอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ อร่อยอ่ะ
อันนี้รู้สึกจะเป็นราคา25หรือเปล่า
ใช่ค่ะ 25 บาท
อืม
สีแดงแจ๊ดเลย ไปดูข้างใน
สวยจังเลย ถ้า25ก็ถือว่าไม่แพงกว่าข้างนอกเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็จะราคาเท่ากัน มาดูอันต่อมานะคะ อันนี้มี2สี
คือสีเขียวกับสีครีมนะครีมน้ำตาลนะครับ
ใช่ค่ะจะเป็นมะนาวกับโยเกิร์ตค่ะ
อ๋อ
มี2รส
อันนี้ก็25ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เข้ากันไหมอะมะนาวกับโยเกิร์ต
อร่อยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้เลยนะโอ้
อื้อฮือ
คือมันไม่ใช่ขนมปังนะ มันมีไส้อยู่ในไส้
มันไส้มันแทรกอยู่ในแป้งกรอบๆนี่ด้วยใช่ไหมครับอธิบายว่ายังไงดี
ใช่ค่ะ หอมมะนาว หอมโยเกิร์ต คือรสชาติทุกอย่างชัดไปหมดเลยอะ แล้วอร่อยอะ
25 25 49
น้าโอต้องลองชิมแล้วล่ะค่ะ
อื้อฮือ มาการองบอกว่าเป็นกลิ่นส้มยูสุนะแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลกับสีเขียวอะไม่รู้กินแล้วจะยังไง
เราเข้าใจที่พี่พูดใช่เมื่อกี้ใช่ไหมคะรสส้มรสส้มรสส้มมากอะ
แตกเต็มปาก กระจายถึงตาหู อร่อยอะ ส้มอะ ส้มไม่ต้องทายส้มไม่ต้องสืบ ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดแบบมะนาวนะส้มอะส้มอะส้มอะ เขาเอาอะไรมาใส่เหรอ
ลองอันต่อมาค่ะน้าโอ
นี่นะครับแดงแฮทเลยนะครับ
เปรี้ยวหวานสตอกำลังดี
หวานมากสตรอเบอรี่อ่ะ ขอจิบชาหน่อย อื้อหือ สวรรค์สตรอเบอรี่25 บาทถือว่าถูกมากนะครับ ไปต่ออันนี้อะไรนะครับพี่
ลำกับโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตค่ะ
กับ
มะนาวค่ะ
Lime yeah thank you lime and yogurt lime and yogurt thank you อื้อหือ
อร่อย
ครีมสองฝั่งแทรกซ้อนเข้าไปในทุกอณูของทุกคำที่กัด ผสานกันอย่างลงตัว เวอร์จริงๆเลย25 บาทคุ้มค่ามาก
กินเสร็จหมดแล้วนะคะ เกลี้ยงเลยนะคะ ไม่ว่าจะชาหรือขนมนะคะ แล้วเราก็ยังไม่พอนะคะ เราจะซื้อกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านด้วยนะคะ
กินไม่พอห่อด้วยไปครับไปเลือกกันระวังนะครับ
ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวรอพี่เขาเคลียร์บิลนะคะ ก็ จะเคลียร์บิลที่โต๊ะนะคะ แล้วก็สั่ง1กล่องนะคะ เราจะไปฝากแม่อายน้องน้ำโมนะคะ แล้วก็อีก1กล่องนะคะพี่จะเก็บไว้ทานเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็กลับขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่อยากจะบอกนะคะว่าพี่วิกซุกอะไรไว้ในกระเป๋านะคะ
อะไรครับขโมยทิชชู่เข้ามาแล้วครับ
ตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจจะทำไงที่เราเคยคุยกันไว้ว่าเราจะทำของถูกกับของแพงก็คือมาการองถูกกับมาการองแพง
อ๋อ
เราก็เลยตั้งใจว่าเราจะซื้อมาการองถูกเพื่อไปรีวิวในร้านเขาแต่พอเห็นบรรยากาศร้านเขาอย่างที่น้องๆเห็นนะคะ เราก็ไม่กล้าออกมาเลยค่ะ เราก็เลยแอบไว้ในกระเป๋านะ
มาการองเนี้ยเนี่ยควรจะไปอยู่ในร้านเขา
พี่จะแกะให้ดูกันสดๆนะคะ ยัดไว้ในนี้นะคะ กระเป๋าแทบแตกเนี่ยน้องๆ
อย่าให้เห็นถุง สงสารเขา อย่าให้เห็นถุงพี่ก็แต่มาการองไป
นี่นะคะ
อันเล็กกว่าเล็กกว่าเนี่ยเล็กกว่า
อันเล็กกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่า แต่ก็ถูกกว่าไม่มากป่ะ
นะครับ
ถือว่ามากไหม
ถูกกว่าไม่มากครับอันนี้อันละ18 บาทครับผม
อันนี้อร่อย18 บาทนะคะ แต่ว่าอันนั้นอันละ25 บาท
ครับ18กับ25ถูกกว่ากัน7 บาทนะครับแต่กินที่ร้านนู่นก็จะมี service charge นะสำหรับนั่งกิน
ใช่เขาจะมีสวีทชาร์จด้วย ชิมอันนี้ก่อน
โอเค
อ่ะ ชิมอันนี้ ตอนแรกกะว่าจะชิมเปรียบเทียบกันในนั้นไงคะ แต่ว่าไม่สามารถทำได้นะคะ
ก๊อบแก๊บมากแต่ว่ามันอาจจะอร่อยก็ได้ไง
อ่ะ
มันอาจจะอร่อยก็ได้เราอย่าไปว่าไป
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าเป็นรสอะไร เดี๋ยวพี่วิกจะลองชิมดูนะคะ คือไม่น่ากินของอร่อยมากมาก่อนไง
กัดเถอะ
มันก็อร่อยอยู่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวไม่รู้
อร่อยนะ ก็โอเคนะ หน้าไม่โคตรออกอะ
ของน้าโอเป็นรสประมาณลิ้นจี่ครับ
ของพี่วิกเราไม่ถูกเลยค่ะว่าเป็นรสอะไร เหมือนข้างนอกเป็นส้มแล้วข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลตอะค่ะ อันนี้ลิ้นจี่ใช่ไหมคะ
ก็อร่อยนะ
แป้งเขาจะแข็งๆเนาะ แป้งจะแบบไม่
แป้งหนารู้สึกได้ถึงแป้งเยอะเยอะมากนี่ก็เป็นมันที่วิบอกส้มไส้สับปะรด อันนี้เป็นเขียวกับเหลืองนะครับในชิ้นเดียวกันนะครับ
ของพี่วิเป็นเขียวเลยนะคะ
น่าจะเป็นเมลอน
น่าจะเป็นมะนาว ใส่นมข้นหรือเปล่า
ให้นมข้น
<laughs> มันหอมนมข้นนะ ใช่ไหมมันหวานหวานหรือนมข้นอะ
ไส้ครีมมะนาวช่างมันเถอะครับ
นิสัยไม่ดีอ่ะรู้สึกว่าตัวเองนิสัยไม่ดี
มัน อันละ 18 บาทมันก็โอเคนะมันก็เป็นของ โอเคอ่ะมันเป็นของโอเคอ่ะ แต่ถ้าไม่ได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้
อ่า
อ๋อแล้วซื้อกลับบ้านในราคา25 บาทอ่ะ
อ่า
มาทางนี้เถอะ
<laughs>
อีก7 บาทอ่ะความต่างมันเยอะมากกว่า7 บาทเยอะมาก
อันนี้นะคะก็เป็นแพ็กเกจนะคะที่เราได้มานะคะนี่ถุงสวยงามมากนะน้องๆเป็นผ้าอย่างดีนะคะแล้วก็ นี่ก็เป็นหน้าตาของกล่องนะคะเป็นแพคเกจจิ้งที่ถือมานะคะตรงนี้มีที่ห้อยด้วยคือสวยสวยงาม นี่นะคะ สวยมากอ่ะสวยมากเป็นของฝากได้เลยนะคะสมมุติใครแวะมาเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถซื้อมาการองเนี่ยไปฝากได้นะคะถุงเขาก็ให้มาตามจำนวนกล่องเรียบร้อยโดยที่เราไม่ต้องร้องขอใดๆเลยนะคะก็เป็นสิ่งที่บริการดีๆ service ดีๆเพราะว่ามี service charge เพิ่มอีก 10%
ครับผม
น้องๆเราคนก็สงสัยว่า service charge เพิ่ม 10% แปลว่าอะไรแปลว่า ค่าอาหารเครื่องดื่มของกินหรืออะไรต่างๆนะคะเท่าไหร่เขาก็จะบวกเพิ่มอีก 10% เนาะแล้วนี่ก็จะเป็นบิลนะคะที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะคะ เป็นการทานขนมที่ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเชียวนะคะเท่ากับเรากินบุฟเฟ่หรูๆเลยหนึ่งมื้อสองคน
แพง ใช่ครับผม
ซึ่งก็นั่นนะคะนานๆกินทีนะคะ เพราะว่าน้องๆเรียกร้องกันมาว่าเฮ้ยพี่วิกนี่กินมาการองให้ดูหน่อยวันนี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะตามแต่ใจน้องๆเลยนะคะถ้าคลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้พี่วิกกับน้าโอนะคะตามไปกินอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างใต้ได้เหมือนเคยเรายินดีทำให้เพราะเราเป็นยูทูบเบอร์สาย
เด็กกินกินเด็กไม่ใช่
เดี๋ยวความหมายจะเปลี่ยนซับซ้อนไปยิ่งกว่าเดิมนะคะงั้นวันนี้เหมือนเดิมนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พี่กับน้าโอด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย さよなら
แต่อยากให้เรากินอะไรก็ส่งมาครับส่งมา
ส่งมาให้ได้นะเรายินดีรีวิวให้
เป็นวิธีที่ถูกต้อง
น้าโอคะน้าโอกินมาการองถูกไปไหมคะเดี๋ยวพี่วิกป้อนให้ค่ะ
อะไรนะครับเราต้องขับรถไปกินเลยครับ
มาการองเนี่ย อ๋อ
มันก็อร่อยนะ